สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีน้องๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งในคาบเรียนสุดท้ายนะคะของวันศุกร์ที่ 7 นะคะ เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 นะคะ คาบเรียนสุดท้ายเด็กๆก็จะมาเจอกันกับ Kru Fern นะคะ ในรายวิชาท้องถิ่นของเรา หรือนครศรีธรรมราชศึกษานั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ คุณครูก็จะมีในส่วนของเนื้อหาบทเรียนนะคะ มาให้เด็กๆได้ เรียนรู้กันหลังจากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วพร้อมๆกันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะว่ามีประเพณีหรือวัฒนธรรมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งประเพณีนะคะเป็นกิจกรรมที่มีการปฏิบัติสืบเนื่องกันมานะคะ เป็นเอกลักษณ์และมีความสำคัญต่อสังคม อย่างเช่น การแต่งกาย ภาษา ศาสนา ศิลปกรรม กฎหมาย คุณธรรม ความเชื่อต่างๆนะคะ อันเป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรมของสังคม เชื้อชาติต่างๆด้วยนะคะ จนกลายเป็นประเพณีประจำชาติ และถ่ายทอดกันมาโดยลำดับนะคะ ประเพณีและวัฒนธรรมของท้องถิ่นจึงมีความจำเป็นนะคะ ที่บุคคลในท้องถิ่นจะต้องเรียนรู้ สืบทอดทำรง รักษาไว้นะคะ แล้วก็ควรที่จะภาคภูมิใจต่อประเพณีและวัฒนธรรมของเรานะคะ ซึ่งประเพณีนะคะในท้องถิ่นของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะมีประเพณีนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับความกตัญญูกตเวที ซึ่งเด็กๆรู้ไหมคะว่าความกตัญญูกตเวทีหมายถึงอะไร ความกตัญญูกตเวทีนะคะ ก็คือ การรู้บุญคุณนะคะของท่านไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่บิดามารดา หรือว่าบรรพบุรุษต่างๆนะคะ เพราะว่าคนเรามีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะบิดามารดาแล้วก็บรรพบุรุษนะคะ การระลึกถึงบุญคุณก็คือการตอบแทนบุญคุณนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญนะคะ ต่อครอบครัวและชุมชน ประเพณีนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับความกตัญญูกตเวทีของท้องถิ่นนครศรีธรรมราชนะคะ ที่สำคัญ ก็จะได้แก่ประเพณีวันศาสตร์เดือน10และประเพณีอาบน้ำคนแก่นั่นเองค่ะ ประเพณีแรกนะคะ ประเพณีสารทเดือน10นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะลูก ในช่วงที่มีเทศกาลงานเดือน10นะคะของเรานะคะครูก็ได้อธิบายนักเรียนไปแล้ว1รอบ วันนี้นะคะครูก็จะมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าประเพณีสารทเดือน10นะคะเป็นประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับความกตัญญูกตเวทีนะคะเป็นประเพณีทำบุญกลางเดือน10นั่นเองนะคะเพื่อนำเครื่องอุปโภคและเครื่องบริโภคนะคะรวมทั้งขนมสำคัญนะคะต่างๆนะคะไปถวายพระไม่ว่าจะเป็นขนมพองขนมลาขนมบ้าขนม ดีซัมใช่ไหมคะขนมต่างๆไป อุทิศ นะคะส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษของตนนะคะซึ่งชาวเมืองนครศรีธรรมราชนี้นะคะไม่ว่าจะไปอยู่ไกลเพียงใดนะคะเมื่อถึงช่วงเทศกาลทำบุญเดือน10นะคะหลายหลายคนก็จะกลับภูมิลำเนานะคะมาร่วมทำบุญด้วยความสำนึกกตัญญูนะคะที่ฝังแน่นอยู่ในจิตใจมาตั้งแต่เยาว์วัยนะคะ ต่อไปประเพณีที่2นะคะที่เกี่ยวเนื่องกับความกตัญญูกตเวทีนะคะก็คือประเพณีอาบน้ำคนแก่นั่นเองนะคะซึ่งคนแก่นะคะก็คือผู้อาวุโสของตระกูลนั่นเองนะคะคนในตระกูลก็จะเป็นผู้กำหนดว่า สมาชิกคนไหนนะคะเป็นคนแก่ของตระกูลนะคะแต่ละตระกูลก็อาจจะมีหลายหลายคนนะคะจะมีคนแก่หลายคนก็ได้อาบน้ำคนแก่เป็นวิธีการแสดงออกนะคะซึ่งความเคารพนับถือนะคะแก่บิดามารดาญาติคนแก่ของตระกูลรวมทั้งผู้มีบุญคุณแล้วก็บุคคลที่เราเคารพนับถือด้วยนะคะ ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะคะเกี่ยวกับประเพณีอาบน้ำคนแก่พร้อมกันเลยนะคะ ประเพณีอาบน้ำคนแก่นะคะระยะเวลาที่จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะช่วงเวลาระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เดือนเมษายนนะคะของทุกปีซึ่งจะเลือกทำวันไหนก็ได้นะคะจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนบ่ายก็จะเป็นไปตามการนัดหมายของแต่ละครอบครัวนะคะแต่ละบ้านโดยการนัดหมายสถานที่วันเวลาไว้ล่วงหน้าเป็นประจำทุกปีนะคะซึ่งอาจจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่วัดก็ได้นะคะตามความเหมาะสมแล้วแต่การนัดหมายเลยนะคะ ความสำคัญนะคะของประเพณีอาบน้ำคนแก่นะคะจะเป็นวิธีการแสดงออกซึ่งความเคารพนับถือแก่บิดามารดาและญาติคนแก่ผู้อาวุโสของตระกูลรวมทั้งผู้ที่มีพระคุณและบุคคลที่ตนเคารพนับถือด้วยนะคะ พิธีกรรมนะคะของประเพณีอาบน้ำคนแก่ก็จะแบ่งออก2ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 การขอขมานะคะ เมื่อเชิญให้คนแก่ทั้งหลายนะคะ นั่งในโรงพิธีเรียบร้อยแล้ว ลูกหลานและชาวบ้านที่มาร่วมพิธีนะคะ ก็จะรวมกลุ่มนะคะ ยืนอยู่ด้านหน้าของบิดาคนแก่นะคะ ผู้นำในพิธีก็จะนำดอกไม้ธูปเทียน พนมมือแล้วก็กล่าวขอขมา ทุกคนว่าตามดังนี้ กายกรรม3 วจีกรรม4 มโนกรรม3 หากข้าพเจ้าทั้งหลาย เกิดประมาทพลาดพลั้งแก่ท่าน ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ด้วยเถิด และขอได้โปรดอำนวยอวยพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความสุข ความเจริญตลอดไป และขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ท่านเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ และตลอดไปนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่2 เป็นพิธีการอาบน้ำนะคะ โดยอาบน้ำจะเป็นการตักน้ำมารดอาบให้คนแก่จนเปียกโชกทั้งตัว แต่ว่าปัจจุบันบางหมู่บ้านได้ปรับเปลี่ยนวิธีการอาบน้ำมารดน้ำที่มือทั้งสองของคนแก่แทนนะคะ ด้วยเหตุผลนี้ก็คือคนแก่ที่มีลูกหลานและผู้ที่เคารพนับถือมาก พิธีการอาบน้ำจะต้องใช้ระยะเวลานานจึงแล้วเสร็จ ทำให้คนแก่ที่มีอายุมาก เกิดอาการรู้สึกหนาวเย็นสะท้าน เป็นเหตุให้เจ็บป่วยเป็นไข้ได้นะคะ ลูกหลานก็จะเข้าแถวตักน้ำที่เตรียมไว้ในโอ่งมารดที่มือหรือว่าที่ตัวของคนแก่ และมอบเครื่องนุ่งห่มเครื่องใช้ พร้อมกับขอพรคนแก่ ก็จะให้พรลูกหลานที่เข้ามาประกอบพิธีและอาบน้ำไปตามลำดับจนครบทุกคน เมื่อเสร็จพิธีลูกหลานจะนำเสื้อผ้าชุดใหม่มาผลัดเปลี่ยนให้คนแก่ ทาแป้ง หวีผม แต่งตัว ให้เป็นอันเสร็จพิธีการอาบน้ำ ซึ่งในส่วนของการเตรียมการนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการเตรียมน้ำสำหรับพิธีนะคะ ก็จะเตรียมโอ่งใบใหญ่นะคะ ที่สามารถบรรจุน้ำได้เพียงพอกับจำนวนของสมาชิกที่มาร่วมในพิธี ตักน้ำสะอาดใส่โอ่ง แล้วจึงนำเอาพระพุทธมนต์หรือ จากน้ำสงพระพุทธสิหิงค์นะคะ ผสมลงไปในน้ำสะอาดที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็เติมเครื่องหอมนานาชนิดลงไป ขั้นตอนที่2 เป็นการเตรียมเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้นะคะ เครื่องนุ่งห่มก็จะได้แก่เสื้อผู้หญิง และผ้าถุงสำหรับคนแก่ผู้หญิง กางเกงหรือผ้าถุงชายสำหรับคนแก่ผู้ชาย โดยลูกหลานจะเตรียมไว้ให้คนแก่ในตระกูลนะคะ ได้มีเสื้อผ้าชุดใหม่ผลัดเปลี่ยนนะคะ หลังจากทำพิธีอาบน้ำเสร็จแล้ว เครื่องใช้ที่ชาวบ้านเตรียมไปให้กับคนแก่ที่ตนเคารพนับถือในพิธีอาบน้ำคนแก่ ก็จะได้แก่ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว ผ้าซักอาบหรือว่าผ้าขาวม้านั่นเองนะคะ นอกจากเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้แล้ว ลูกหลานจะเตรียมเงินนะคะ ไปให้ญาติผู้ใหญ่และคนแก่ที่เคารพนับถือนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับทำบุญและใช้สอยตามความต้องการนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะสำหรับการเตรียมการนะคะก็คือการเตรียมที่นั่งอาบน้ำนะคะ ประเพณีอาบน้ำคนแก่ที่ประกอบเป็นพิธีใหญ่นิยมสร้างโรงเบญจานะคะ ซึ่งประดับประดาด้วยกาบกล้วยที่ แกะสลักนะคะเป็นลวดลายอันวิจิตร จากนั้นก็จะเชิญคนแก่ที่แก่ที่สุดนะคะ ขึ้นนั่งบนแท่นนะคะ ในโรงเบญจาเพื่อประกอบพิธีอาบน้ำซึ่งเรียกว่าการขึ้นเบญจา พออาบน้ำเสร็จก็จะให้คนแก่ที่แก่รองลงมานะคะ ขึ้นนั่งตามลำดับนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของประเพณีนะคะ อาบน้ำคนแก่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประวัติความเป็นมานะคะ พิธีกรรมต่างๆ การเตรียมการต่างๆนะคะสำหรับ จัด พิธีอาบน้ำคนแก่ขึ้นนะคะ ซึ่งประเพณีนะคะ อาบน้ำคนแก่ก็จะเกี่ยวเนื่องกันกับความกตัญญูกตเวทีนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ประเพณีใช่ไหมคะที่คุณครูให้น้องได้ศึกษาในวันนี้ นั่นก็คือประเพณีสารทเดือน10แล้วก็ประเพณีอาบน้ำคนแก่นะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเด็กๆมาดูในส่วนของใบกิจกรรมที่ Kru Fern จะให้เด็กๆทำกันในวันนี้นะคะ ดูในใบงานท้องถิ่นของเรานะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะ เรื่องประเพณีในท้องถิ่นนครศรีธรรมราช เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้น แล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะคะคำถามที่1นะคะ ถามว่าความกตัญญูกตเวทีหมายถึงอะไร หมายถึงการตอบแทนบุญคุณแก่ผู้มีพระคุณ เช่น บิดา มารดา บรรพบุรุษ หรือคนที่เรานับถือนะคะ ต่อไปข้อที่2ประเพณีในท้องถิ่นนครศรีธรรมราชที่เกี่ยวเนื่องกับความกตัญญูกตเวทีมีกี่ประเภทอะไรบ้างที่ครูสอนไปมีกี่ประเภทคะ2ประเภทนะคะ ได้แก่ ประเพณีสารทเดือน10และประเพณีอาบน้ำคนแก่นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่3ประเพณีบุญสารทเดือน10นะคะ จัดขึ้นเพื่อจุดประสงค์ใด จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ให้แก่บรรพบุรุษที่ได้ทำการล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่4ประเพณีอาบน้ำคนแก่ของชาวนครศรีธรรมราชจัดขึ้นในวันใดคะ ที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้ ก็จะจัดขึ้นนะคะในวันที่ 13 14 หรือว่า 15 นะคะ เมษายนของทุกปีนะคะ ตรงนี้วันที่นะคะก็แล้วแต่ว่าคนในครอบครัวนะคะกำหนดขึ้นนะคะจัดในวันใดนะคะ แต่ก็จะอยู่ในช่วง 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ประเพณีอาบน้ำคนแก่จัดขึ้นเพื่ออะไร จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเคารพนับถือนะคะ แก่บิดามารดา ผู้มีพระคุณและบุคคลที่เคารพนับถือนั่นเองนะคะในส่วนของใบกิจกรรมนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับประเพณีในท้องถิ่นนครศรีธรรมราชนะคะ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเด็กๆเปิดไปดูอีกหนึ่ง ใบกิจกรรมนะคะ กรรมนี้นะคะก็จะเป็นใบกิจกรรมนะคะที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องประเพณีอาบน้ำคนแก่ที่เราได้เรียนรู้ไปเมื่อตะกี้นั่นเองนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะมีคำถามอยู่ให้นักเรียนช่วยคุณครูตอบนะคะ 5 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 ประเพณีอาบน้ำคนแก่มีความเกี่ยวข้องกับประเพณีไทยใด ประเพณีสงกรานต์นั่นเองนะคะ เพราะว่าประเพณีอาบน้ำคนแก่นะคะ จะจัดขึ้นในช่วงเวลา 13 ใช่ไหมคะ วันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปี ซึ่งวันที่ 13 ถึง 15 นะคะ เมษายนก็จะเป็นช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ทำไมชาวนครศรีธรรมราชจึงเรียกวันที่ 14 เมษายนว่าวันว่าง ที่เรียกว่าวันว่างนะคะ ก็เพราะชาวนครศรีธรรมราชนะคะ มีความเชื่อว่าวันที่ 14 เนี่ยเทวดานะคะที่รักษาบ้านเมืองนะคะ ก็จะพากันขึ้นเมืองสวรรค์กันหมดนะคะ ก็เลยไม่มีใครที่จะปกปักคุ้มครองรักษานะคะ บ้านเมืองเขาก็เลยนิยมจัดประเพณีอาบน้ำคนแก่ขึ้นในวันนี้นะคะ เพื่อเป็นการขอพรจากญาติผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นการเสริมสิริมงคลนะคะ ให้แก่ตนเองด้วย 3 นะคะ สถานที่ประกอบพิธีในพิธีอาบน้ำคนแก่จัดขึ้นที่ใดคะที่คุณครูอธิบายไปแล้ว ก็จะ ประกอบพิธีนะคะ อาบน้ำคนแก่นะคะ ที่บ้านหรือว่าที่วัดก็ได้นะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ โดยอาจจะใช้ที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะว่า ในกรณีที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็มีคนในตระกูลใหญ่ มีลูกหลานมาจาก หลายๆที่นะคะ บางบ้านก็จะรวมตัวกันนะคะ เป็นเครือญาติอาบน้ำคนแก่ที่บ้านนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีที่ทำพิธีอาบน้ำคนแก่รวมกันทั้งหมู่บ้านนะคะ ลูกหลานก็จะนำคนแก่นะคะของตระกูลไปรวมกันที่วัดนะคะ เพื่อจัดพิธีอาบน้ำคนแก่พร้อมกันนะคะ ก็เลยมีการใช้ทั้งบ้านและก็วัดนะคะ เป็นสถานที่ในการทำพิธี ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ประเพณีอาบน้ำคนแก่มีวิธีการอาบน้ำคนแก่อย่างไรในปัจจุบันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการอาบน้ำคนแก่ใช่ไหมคะ ตักน้ำแล้วก็ไปอาบน้ำให้คนแก่นะคะ เปียกโชกตลอดทั้งตัว แต่ว่าปัจจุบันเป็นยังไงคะ รดน้ำที่มือทั้งสองข้างแทนนะคะ เพราะว่า ถ้าในกรณีที่คนแก่นะคะมีลูกหลานมากๆนะคะ ก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการทำพิธี นานนะคะ จึงจะแล้วเสร็จก็เลยทำให้คนแก่ที่มีอายุมากนะคะ เปียกโชกไปทั้งตัวอาจจะรู้สึกหนาวเย็นนะคะ สะท้านอาจจะทำให้ ป่วยเป็นไข้ได้นะคะ ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนมาปัจจุบันก็มีการรดน้ำที่มือทั้งสองข้างแทนนะคะ ต่อไปสุดท้ายข้อที่ 5 ค่ะ ให้เรียนยกตัวอย่างประเพณีไทยที่นักเรียนชื่นชอบนะคะ มาหนึ่งประเพณีที่เกี่ยวข้องกับความกตัญญูกตเวที พร้อมบอกเหตุผลมาด้วยนะคะ ซึ่งที่ครูอธิบายไปนะคะ ประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับความกตัญญูกตเวทีก็จะมี 2 ประเภทใช่ไหมคะ ก็คือ 1 ประเพณีสารทเดือน 10 2 ก็คือประเพณีอาบน้ำคนแก่ เพราะฉะนั้นข้อที่ 5 ให้นักเรียนตอบเองนะคะ ว่านักเรียนชอบประเพณีสารทเดือน 10 หรือว่าอาบน้ำคนแก่นะคะ นักเรียนก็เขียนตอบลงไป จากนั้นให้เหตุผลคุณครูด้วยว่านักเรียนชอบประเพณีนั้นนะคะ เพราะอะไร เมื่อนักเรียนตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่ด้านบนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ ครูจะทำการเช็คเวลาเรียน แล้วก็เช็คในส่วนของการส่งงานให้นะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาท้องถิ่นของเรา Kru Fern ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆเรียนรู้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ